ซาร่า ออกมาจับมือได้เลยครับ
สวยมาก
มงกุฎเข้ากับชุดเนาะ เออเดินใส่เป็นนะใครมา
และคนต่อไปนะครับ
เนี่ยต้องใส่อย่างนี้สวยมาก
ขอเชิญ เอ็น แอล ที ศูนย์เจ็ด น้องซาบิน่าครับ ทั้งสองคนนี้จะทำการจับมือกันนะครับ และผมจะประกาศนะครับว่าใครจะได้ Next Legend Thailand สองพันยี่สิบสี่ ช่วยกันเชียร์หน่อยดีครับ เอส แอล ที ศูนย์หนึ่ง น้องซาร่าครับ กับน้องด้วยนะครับ
อุ้ยสวย สวย มาก
The winner Next Legend Thailand สองพันยี่สิบสี่ by วาทานิกา รางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท ขอเชิญคุณวาวาทานิกาขึ้นมอบมงกุฎ Next Legend Thailand สองพันยี่สิบสี่ by วาทานิกาครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึงครับ
สวยมาก
น้องจะได้รับทั้งสายสะพายและมงกุฎนะคะ
ตำนานสองมุมในหนึ่งงานเริ่มต้นขึ้นนะครับ
อ่ะแล้วใส่มงยังไงคะ แล้วมงไปอยู่ไหน
<laughs> สอนเลยสองอันเลยเธอสองอันเลย
เอามาลงมาให้ทางนี้
ขอส่งเสียงเชียร์อีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดมากๆนะฮะ เรียกได้ว่า
สวยอ่ะ
สวยเด่นจริงๆ
เอามงสวมมาให้คุณวาเลนเลยค่ะ
นะครับ เข้าตากรรมการนะครับ
ไอ้มงเนี่ยเหมาะกับเขาอยู่แล้วชุดอยู่ใช่
<laughs> สวยมาก ยินดีด้วย สวยสมมงนะ โอเค
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญคุณ